เอาสบายดีพี่น้อง มาเล่นน้ำน้องเลยพี่น้องวันนี้
มาแล้วบ่
อืมเนาะ
มาแล้ว
เออมันคือผมน่ะ
มาแล้วบ่สองผัวเมียที่เขาเว้านั่น
เจ้าละ
มาแล้ว
มันหลายมือ
มน มาตะข้ามมากันที่ยังก่อนนะอ้วนเบาด้วย
มาแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้ไปไปไปสิเปิดแอร์ถ่านี่ไปไปไป
พี่น้อง
บ่แล้วหนาวนะเนาะ
ไปเปิดแอร์ให้นี่
มันหนาว
แอร์ยังวะ
มามามา
พอน นอนพัดลมก็ได้มันอากาศหนาว
โอ้ มีแอร์ห้องข่อยมีแอร์มามามา
เบิ้งพี่น้อง
นี่นี่นี่เปิดให้นี่
อืม เออเอฟ เอฟ ซี ว่าคอยจะมากวนน้องพี่น้องเอา
โอ้
พูด
เนาะนอนฟรีได้บ่ได้
วันนะ
บ้าข่อยเสร็จแล้วชูแล้วทำความสะอาดทุกมือ
เออเบิ้งพี่น้อง
ไปไปนอนไปนอน
นอนฟรีได้บ่ได้บ่ได้จ่ายเงินค่าห้องได้
เออ
โอ้พี่กับพี่หิบนอนน้ำสิว่าจักบาทบ่
บ่นี้มาได้ บักฟรี
เออ
มานอน
เนาะเออพี่บ้าบ่ยังมานอนตอนนี้เนาะ
อ่า อ่าให้
เออ
เออ
นอนกับบ่นอนโอ้
ก็เงอะ
อยากกินก่อนเนาะ
ย
ว่าตอนตอนเพิ่นไล่สด เอฟ ซี มันถาม
ถามว่า
ข้ามมาแล้วก็จะมานอนห้องแอร์ฟรีกันนะเอาเพราะยังนะพี่น้องเบาหยอกกันซื้อเด้อเบามวนๆกันซื้อละ
กูมีปัญญาดอกในเงินค่าใจของแอนี่
มาเล่นน้ำนองนะเพราะว่าเล่นน้ำนองอยู่ไปเล่น
ไปแท้มา
โอ้เงินหลายแท้
น้ำไผ่เนาะ
กูนะ
จ่ายมา
ว่าน่ะ
กูนะบ่แล้วให้มันมีประโยชน์
เอาเลยคือว่านั่นนั่น
เออเนาะคนมีประโยชน์อยากได้เงินเนาะ
เอา
หลานก็นอนหลับ
มัน น้อยๆนะ
พี่อีหลีได้พี่น้อง
เออ
เนี่ย
พี่อีหลีได้หัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่นนอนได้ตั้งหาขึ้นพุ่น
เออ
ขึ้นละแสน
เอา
นี่นะนี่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 คอยให้นอนเลยนี่
บ่มาเล่นน้ำนองอยากคิดไปเล่นน้ำไผ่เนาะพี่น้องก็มีอยู่แค่นี้
ห้าแสนผุน
มาลดห้าแสนเลยโอนเนาะ
เออ
พี่น้องบอกคอยเอาแสนเดียวนี่นะหาคืนนะ
บ่ได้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 
อ่ะหาคืนเอาแสนเดียวพี่น้องเอาแล้วสิซื้อเบียร์
ได้แล้ว
เออ
นี่เอามาได้ไหมหาคืนนะนอนได้ไหม
ใบร้อยนั่งอยู่ร้อยหนึ่งนี่ติดเนื้อติดโต
หาคืนแสนเดียว
ไว้กูซื้อนมมาลูกกูกินซะกูเบิดเงินแล้ว
เอาแสนเดียวหาคืนป้าโต
เอาราคาถูก
เออ
เอาราคาถูกแสนเดียว
คืนละสาวพันดิ
คืนละสาม
เออ
แสนเดียวหาคืนพี่
พัน
เออ
น้องป้าบ่เอาพอก็งงแล้ว
เนาะ
บัดบัดไปจ้างมืออื่นแพงกว่านี้คือคือไอ้เขาเตียน
ยอมไปเสีย เอายอมเสียคืนละแสนปั๊ด
คือว่ามานอนพี่บ่มันจังม่วน
โอ้เจ็บเซน
เออ
บ่อยากนอนฟรี
คืนละเศร้าพันบ่เอาคืนละเศร้าพันบ่เอา
เออย่ามากกับมาไม่น้อยย่ำนั่นเนาะ
ฮะ
อ่านมาเนี่ยไปเนี่ยที่ละเออครับแม่นไปไปมา
เออไปไปมามาเอาเนาะสะเนาะ เออเที่ยวเอา
คนรอข่อยรับเลยเด้อพี่น้อง
บากเออมันนอนหลับ
คนรอข่อยไทยข่อยแน่
อืมวันนี้ทายแล้วเมื่อกี้นี่
เออรับแล้ว
ถ่ายอะไรมาดี
นอนหลับทายได้บไดิติดเหลืองอยู่ <laughs> ทายได้หน่อยนอนก็ติดเหลืองได้แบบ
เรื่องบ่ เรื่องบ่เอาคลิปเอาคลิปคือบ่เรื่องได้
มันเลี้ยวมันเลี้ยวตัดเลี้ยวตัดช่องไฟเด้
รับแล้ว
บ่ได้เรื่องในคลิปข่อยได้
โอ้ยตายแล้ว
เออ
คลิปข่อยมันเหลือง
หนาวเนาะอ้นเรื่องหมดแล้วก็หนาว
คลิปก่อยแบบขอทายนั่งมาหน้าเงี้ยใดติดเหลืองหลด
เพราะว่าสิได้อัน คาเบี้ยเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
กันทายมานอนน่ะ
เอาให้สิบพัน
เออ
ค่าน้ำแข็ง
บ่ได้จุกได้
ให้น้ำแข็งพอ
ไม่น้อยให้เว่าตรงๆซะกันเท่ามาน้ำนองหลายวันนี่กัน
ให้ค่าน้ำแข็งเก้าพันบาทเก้าเก้า
มันก็เกิด
มีคนเว้าให้อีกเออ
แม่น เอากลับมาเนี่ยไปเนี่ยเออ
เขาไปแล้วสองผัวเมียนั่นปัดว่าอีกเนาะ
เจ้าก็ยังถือว่ามากินฟรีเฮือนเขา
จักอีหยัง คือเออเขายังถือว่าแต่เขาไม่ได้แค่นะเขาไม่ได้แค่
กินต้มไก่กิน
อะไรแก่
ความเว้า
ลาบไก่มน
เนาะ
เออ
เออมากินได้อยู่ดีเนาะ
ป้าทัวลงเพิ่นเบิดเลย
โทษเนาะเจ้าก็เลย
มากินแต่ฟรีนี่นะบ่ได้เสีย
เออ
คอยบอกว่าบ่ต้องไปปิดคอมเมนต์อ้นเอ้ย
เงิน
เอาเขาเขาก็มาเฮ็ดคลิปน้ำกันเนาะฮะบอก
ฟังเขาโดดลงโลด เฮาก็เนาะเฮือนใกล้เฮือนเคียง
โอ้ยคอยปิดในเธอนี่ จักชั่วโมง
เออแม่แม่น
แม่นบ่นี่เขาเว้าความจริงเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เด้อ
บ่แม่นเฮียงไกลเลื่อนเคียงกันซื้อเป็นว่าพี่น้องพร้อมเออเป็นญาติพี่น้องพร้อม
เออ มันก็ต้องได้ ธรรมดาเนี่ยมนเลย
มักของฟรีเลยนี่เนาะ
มันนั่นน่ะมันบ่แม่นแนวนั้นคนเฮาก็ที่เจ้าที่ข่อย
มันยอมรับได้นะยอมรับ
แน่แน่แน่
ยอมรับซะ
ที่เจ้าบ่ยอมรับอีจัง
เดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าอีกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
กินเหล้ากินเบียร์เขายังออกกันเนาะอ้นเนาะ
อื อมักของฟรี
เราเบี้ยก็ออกก็ได้เงินแต่ซื้อกิน
อย่าให้เฮ็ดหาทำในแม่แนวได้เอาเปรียบลูกหลานเจ้านี่เออ
นั่น นั่นนะ
ออกซอยข้าวแน่เห็นว่าขันได้
เออกบก็หิว
ก็ออกกันแล้วพี่
ขายให้
มาแน่กบพะทวันน่ะหิวมาจาก
บอก
เออ
สองตัว
อยากกินบ่เลย
กิน
อ่ะโอ้ย
หิวมาในสิพัดเพชรนี่สองตัวสามตัวหั่น
เอาแล้วเนาะ
เออไปเอาไปหิวมา
ว่าสิ
เออนี่นี่นี่
พอแล้วเจ้าได้ไปจับมา
โทรหาพระวันกันแล้วสิดา
เออเอาปลามาให้น้องอ้นเด้อพี่น้องเด้อเอาปลา
เอ้ยเราบ่ด่าเนาะจะอยากกิน
แม่
มาให้น้อง
เออเจ้า
นางอ้นมาให้
เออ
คือมา
นางอ้นสอง
พัดเพชรนี่กับแก้มนี่
ให้นางอ้นเด้อพี่น้องเออ
เดี๋ยวเออเจ้าอยากกบจะคือมาบอกไปโอ๊ย
ปลานี่บ่ได้ให้เด้อ
โอ้ยากเลย
โอ้โห จะคือมาบอกใคร
ฟังฟัง
บอกเดี๋ยวนี้
บ่ได้ให้เด้อนี่ให้นางอ้นเด้อนี่สองกิโลนี่บ่ได้ให้เจ้าเด้อคอยบอกไว้ให้ซะคอยบ่ได้ให้เจ้ากินนะ
อ่า อ่า
เออ
เออคอยให้แต่นางอ้นกับนางอ้น
นางม่อนเขาบ่จักว่าเจ้าว่าเล่นบ่อีหลีเด้อ <laughs> คนเบิ่งน่ะเออ
อ้าว กับเพิ่นผู้เจ้าของป่าเนาะ
จับมาบ่แน่ๆก็คือจับมาแล้วนะสามตัวนี่สิพัด
เออ
เออ
เพชรนี่
ตามเจ้าของป่าบอกไง
ให้ท้อง
พัดกะเพรานี่พัด
ผู้ทำพันไห้มา
เออ
กะเพรา
ให้แม่หมอนสามกิโล
ให้ท้องจับ คอยบ่ได้จับเจ้าหู้
เออ
ให้น้องอ้นใหญ่สองโลเป็นห้า
เขาจับกบบ่อ่าไปจะมา
เออ
โล
สั่ง
พัดกะเพรานี่แล้ว
เออ
ส่วนน้องมนคนเดียวห้ากิโล
ก็แก้
เออ
เออ
แต่ว่าน้องมนกินคนเดียวมันไม่หมดทีนี้น่ะ
ให้ท้องจับให้ เอาอย่างสามโตห้าโตเลย
น้องมนก็ต้องให้เพื่อนกินด้วยเข้าใจ
อืมสามตัวก็พอแล้วตัว
แม่น
ไหม
ใหญ่บ่โอ้ผมบ่ได้เบิ่งมันกบแต่ละ
คนเราต้องรู้จักแบ่งปันพี่น้องเอ้ย
เออ
มื้อมา
ถ้าน้องมีเราก็ต้อง
เพราะว่าปลาห้า
สามก็
แบ่งปัน
โลมันเยอะไป
พอแล้ว
แม่นเออเออ
เออ
จับมาโล
นอกจากข่อย
ว่า
สาม
บ่มี
หยังเนี่ยบ่
โตนะพอสิพัด
ว่าเพื่อนปลา
นอกจากข่อยบ่มีแบ่งปัน
อ่า อืม
ก็เอามาให้แม่มอนชวนที่เรือแม่มอนจัดการเบิดเลยเราเห็ดแห้งไว้เห็นป่ะคะ
เออ เออ
อัน
โอเค
เห็นอยู่เห็นคลิปเราเราแบ
สิไปจับกบไม่ใช่น้อยเนี่ยสามโตพี่น้องเลย
มีกบ
เอากบกบตัวแม่
เอาน้อยโพด
โอ้ยเลี้ยงกบใหญ่หมดแล้วมันเอ้ยสิไป
เอากบแม่น้อยย่างอยู่บ่
เลี้ยงไหมเราเลี้ยง
จับกบเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เลี้ยงไว้
ค่อยโอ้โหย
กบใหญ่ยังบอกเอามาสู่กินเนาะผลึกเลยเนาะ
เอาเอาอีกแล้ว
เอาแล้วพระชูว่าพวกเจ้าอยากกินกบ
ปลามาเลยแม่ไปจับมาแม่สามโตน่ะ
โอ้ยมันดึกแล้วมันหนาวแล้ว
ไปไปไปเขาสิไปจับไป
เอาบาทนี่
ไปไปไปเขาสิไปจับไปไปไปน้อย
เอาบาทนี่มาเบ้า
เอา
ไปนะ
ไปเพราะว่า
เอาห้าโตก็ได้
มีป่ามันอยาก
พอแล้ว
เอา
กินกบ
เขาสาม
ยังสามโต
มาเลย
โตสามโตพอ
เอายังสามโตมันน้อยใด
สามโตมาพัดเพชรยน
มันจะอิ่มบ่แหละ
อ้า กูลืมเอา
มันจะอิ่มบ่แหละ
อิ่ม
คือบ่เอาหาเลยเนาะมันจะอิ่มเนาะ
กูลืมเอาพริกแกงคั่วกิ้งมาพริกแกงคั่วกิ้ง
บอว่าจีเกียให้ค่าหัวหารนี่เขาหลาว
บ่คอยเอาขู่แล้วดิ
เรียกว่า
กูกู
<laughs> เอา
ไม่น้อยคอยเอาขู่แล้วนี่
เออไปไป
ไปบ่ได้ไปนำกันได้
มีเอาเอาอีหลีที่
อ้
บ้าบ่เอา
วันนี้
าวไปผู้เดียวก็บ่ได้
อีหลีเนาะเพิ่นสิเว้าเล่น
ย้อน
บ่เนี่ย
ไปไปถ่ายคลิปสันพี่น้องที่จับได้
คู่กูเด้อ
คอย
บ่นี่
บ่กูยานะขู่กูอยู่เฮือนกู
จับเด้อ
เออ
กับขู่กูแล้ววะเย็น
ย้อนคู่กู
คอยบ่จับได้
เอา
กูซื้อห้า
คอย
เออเอาเอาเดี๋ยวก็เปิดแฟลช
สิบบาทกู
บ่มึงเอาไปมา
ก่อนบัดนี้
จับได้
พี่น้อง
เอา
คอยได้
มามา
ไปพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้จะบ่ได้ต้องกินกบ่มันใหญ่น้อยบ่ได้
แม งบาทนี่บา
โอ้ยอยากกิน
มื้อนี้นะ
บาทนี้นั่งอ้นสิกินกบไม่น้อยขึ้นละบาทที่นี่
เนี่ยแล้วแบบ
ที่พาละกินนะเนาะ
เราเอาเปรียบหมูมาได้ต้องกินของเราคืน
เออ คอยเว้าหยอกสิเลยพี่น้องคอยเว้าหยอก
กินกบเราได้บ่ได้มื้อ
คอยเอา
เออ
นี้นะ
เปรียบมุมอยู่ห่วงใดมากับคอยกับ
เออ
เอา
ออกกันอยู่เด้ความกิน
เออ
ออกกระสาแล้วออกแต่เบียร์น้ำกินมาออก
ความอยาก เอา เอาแล้วเนาะ
เออ โอ้ยอย่าเว้าเพิ่นสิว่าเจ้าบ่ได้เว้าเล่นเว้าอีหลีเด้อนางอ้นเจ้าดิ
เพราะว่าว่าซื้อเอามาให้กินแนวกินเนาะ ว่าที่ซะ ว่าแล้วแล้วจะบอกไปตามความจริงว่าจะได้ซะ
เอา คอยกับว่าตามเอฟซีเว้าเนาะเอฟซี
เราเบี้ยว่าสิก็อยากออกเนาะ
เอฟซีพาเว้าของว่าเอฟซีว่าเว้าหยอก
เออ แต่ข้อยก็เห็นอยู่เด้
หยอกนะสาวข่อยเป็นยัง
ก็ค่อยค่อยเห็นคอมเมนต์อยู่
ข่อยเป็นจริงจังข่อยหยอกกันแบบนี้เอาคุณจะไปทัวซ่ากันเนาะ
มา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 เอาสามโตแล้วหลายอะไร
เออ
นี่เอาสองโตกับพ่อมันตัวใหญ่
โอ้ยเอาอย่างนั้นเอาการเลยนะเขาจะอีกบ่เอาไปกิน
กูเริ่มเอาพริกคั่วกิ้งมายศได้พริกแกงคั่วกิ้ง อันนี้ตายอีนี่มันเมา
เอาเอาคะแนนคะแนนเด้
พี่น้องเห็นหุงมาเนาะบัดนี้
ตายตายบัดนี้ระวังนี่
มันเมา
โอ้ย
จะพูด
บนน่ะพี่น้อง
เขาเสียงดังแห้งอะไรเนาะ
อันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
โอ้ยบ่มีจักโต
อ้นตามร้อย ตามร้อยที่อยู่ในกล้องวงจรแม่น้อยเห็นไหม
อะไรได้กอกมันมัน
เรามาเราเฮ็ดจังไดก็
แล้วปิ่นใส่เลยได้
มัน
อืมนี่เป็นกบเอาตัวใหญ่ๆรถโอ๊ย
เห็นจะได้แล้วบัดนี้
ง่ายบ่นี่
มึงลงไปจับเอาตัวใหญ่ๆเลย
ให้กูนี่ลง
นั่นแหละข่อยข่อยบ่ได้ลงไปเด้อ
เอาจับคู่สัน
อืมป๊าดกบตัวอะไรปะนี่หมอแม่
เอาก็เลี้ยงเลยพอวันเลี้ยง
ใช้คันไดหัน
เอา
เอ
ได้
ตัวใหญ่ๆเลย
เบิ้ง
เรา
อ
เบิ้งเบิ้งกูสิลงให้ให้เขาน้อยลงให้
เลี้ยง
พอใหญ่วันเราเห็นแล้วเราหันกล้องมาแล้ว
โอ้เยอะมาก
ลักกบเลยเด้อ
เอาเดี๋ยวไอ้ลงจับก็ได้อ้นเอาถือกล้องง่ายไอ้จับให้
หลักกบแล้ว
บ่บ่ขอกัดขอจับก็ได้มึง
ฮะ เอาบ่ว่าเขาสิได้แล้วเนาะบาทนี่
ข่อยบ่ได้ลงได้ข่อยเว้าความซื่อนะข่อยลงไปจับกบข่อยยอมเด้อเด้อ
บากันบาขี่ข้านบากัน
อีอ้นมึงลงได้ปะมานี่กูให้เองไหม
อันนั้นดีแล้วเนาะบาทนี่
สูงนะมน
เอามากูเองไหม
บ่มันมีคันได
โอ้ยนี่มึงจับกู
เข้ามัน
มึงเบิ่งวิธีกู
งามเอา
นี่นี่มนกูเห็นนี่ตัว
เอาเอา
ฮึบฮึบฮึบ
นี้นี่
ไม่แต่ผู้
ระวังเด้อ
อ้าไม่แต่ผู้ผู้เก่งๆมาเด้อ
มนตัวนี้มนมน
ตากล้องก็จิล่ม
มนตัวนี้มน
ระวังนะ
นั่นน่ะมันลื่นเนี่ยมันระมัดระวัง
ลื่นเด้อมนเด้อลื่นเด้อ
มึงได้ปะ
อืม
จานข่อยได้
ระมัดระวัง
ลื่นเด้อลื่น
เอาสอง
มนตัวนี้ตัวนี้ตัวเป้งๆนี่
เฮ้ยกูย่านได้ปะนี่
อันนั้นแหละเป้งๆอันจับ
อันยังอัน
ยานนี่ยังกบซื่อๆว่าเป็นว่า
งานแล้วบัดนี้
จับในแม่อีใต้หลอนนะนี่
ก็ยังว่าแล้วข่อยยังบ่หานจับ
ขอโทษด้วยพี่น้องเขาว่าสิลงมันบ่ค่อยลง
เออจับ โอ้กูขี้เดียดอีนี่เด้จับนี่เอามาหนึ่งตัว
เออมันคุ้นๆเนี่ยเนาะ
โอ้ยกบแม่ไข่แล้ววาวดอก
เอามา
ไว้มันออกลูกเนาะซะหน่อย
เออเอาไว้มันดอกลูก
เออนี่มันตัวแม่ไข่นะบ่เอานะ
เออมันมันมีใครบ่
มันไข่
อืม
เออ
บ่เอาบ่เอา
โอ้ยอยากได้ตัวเป้งๆก็บ่ได้นี่
เอา
อืม
เอา
นี่นี่
เอาไว้ทำพันธุ์บ่
นี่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 ตัวนี้
โอ้ย ใส่มึงดาวขู่มาบังกู
เออเดี๋ยว
โอ้ย
กบนี่อันนี้ถามเป็นความรู้มาหน่อยมันไม่ได้เลี้ยงใส่กับน้ำบ่
เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออ
หนึ่ง
กบนะ
นี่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 
มันน้อยน้อยต้นนี้มันน้อย
นี่นะกูสิโอ้ยอีห่านี่จักหน่อยอยู่ใส่เด้
เอาพี่น้องเด้อ ปนแสบตาเอาเด้อ
ระวังลื่นเด้อนั่นนางมดลื่นล้มหัวแตกเลย
เอาสามตัวไปจับพนะตัวนั่นนะมนหันตัวใหญ่ๆนะ
บ่บ่บ่มันไข่ไว้มันคลอด
เอาไว้มัน
มัน
โอ้ย
ไว้มันคลอดลูก อ้าวนี่คือเป็นยังคือสิตายนี่
เออเอาเก่งเลยเจ้าเนาะ
ไปบัดนี้ ได้แล้วพี่น้องโอ้ยคลิปนี้ด่าข่อยเออระวังอ้น
อัดเลยแม่อะแล้วนางนี่ก็เมาอยู่คนนั้น
เฮ้ยทางนี้อาจจะเลือดแปลงของพ่อแม่นซะเว้าดอก
แม่ไข่
<laughs> บ่เรียนบ่เรียน
เอานั่นเองมา อืม มันออกลูกเนาะ
บ่อันนั้นหาใครอะนะเออ
เอาพี่น้องมานี่ถึงการเชือดแล้วพี่น้อง
คอยลงไปเดี๋ยวบ่ได้ก่อน
นางอ้นเพิ่นสิแพ้ไว้เอาพี่น้อง
เออ
น้องชำแหละเรียบร้อยแล้ว อันนี้เพิ่นให้คอยไปเก็บใบนี้ไว้พี่น้อง ใบกะเพรา พัดมันรอบอันนี้ เอาพี่น้อง ฮอดคันได้แล้วน้องล่ะ
โอ้ยสิพัดแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าสิพัดแล้วเด้อพี่น้อง
กบพญายวันลงหม้อแล้ว
เออเอาบัตรสิพี่น้อง
ลงหม้อแล้วจ้ากบพะวันลงหม้อแล้ว
อืม โอ้หอมเนี่ยพี่น้องเลย โอ้หอมเนาะพี่น้องมาเนี่ยป้าน้ำ น้ำออกจากกบกันละ
น้ำออกจากกบ
อืม เอาพี่น้องเอา
ผัดกะเพรากบเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟ
เออ ป้าพ่อมันอยู่คนนี้คนมาละ สาวเมลี่เฮ็ดทุกกินพี่น้องเลย เอ้ยเพิ่นน่ะ เอากล้องเขาก็ได้
แซ่บ
แซ่บแล้วมั้งล่ะ
แซ่บ ยังยังกินอยู่ครับ
อ้าวพี่น้องน้องก็เฮ็ดเรียบร้อย
อืม
เอาไปของไผ่
เอาข้างก่อน
ปลาบ่วงมา
ผัดกะเพรา
ปลาบ่วงเอาจานทองมาพะไง
ผัดกะเพราน้ำเยอะ ฝีมือสาวเมลี่
ผัดกะเพรายังนำน้อยนะ
เมลีขี้เมา เมลีขี้เมา
จะบอก จะบอกว่าเอายังก่อน
บ่วงกับ
เออ
จานทองจานน้อยนะ
เออโอเค ไว้เพื่อเมน
กบละอ้วนเนาะ
หิวอ่ะหิวอ่ะ
อีอันนี้ท้องอีละอีอ้นมันออกมาอีกมึงเสร็จอะไรอีกลูกแมว
เอาเลี้ยงเฮ็ดอะไร
มึงเสร็จเป็นฟาร์มเลยบ่บัดนี้มึงหายาคุมให้มันดีกว่า
อ่ะ
เฮ็ดเป็น
เอามันไปฉีดยาคุม
โอ้คือเฮ็ดเป็นปั๊บ
เฮ็ดอะไรให้คอยเฮ็ดอะไร
เอา
เอามันไปฉีดยาคุม
ที่ยาคุ้มนะ
เออมันหลังออกมาหลังออกมาเนาะอุ้ยบ่ไหวเด้อเฮ้ย
แมน
ยัวยัวอยู่ ออกมาก็เลี้ยงแล้วว่าพุ่นเลี้ยงก็เลี้ยงแล้วมัน เลี้ยงไว้บ่เนาะ
สวัสดีครับ
กินอาหารเม็ดกินเข่าวกับเปลือง
ไหนก็ซิม <laughs> อย่างก่อน
กินรส
คอยกินกบคอยไปกินปลา เข้าใจบอก
สุกอยู่
อืม
มันสุกอยู่แล้วล่ะ
คนมักหวานเนาะ น้องวน
ขอใช้น้อยเอียวหนึ่ง เจ้าติดน้ำเมียเจ้าเมียเจ้าบอกกินหวาน
เอออาจจะแม่นเนาะ
เจ้าถึงสั่นซะ
น้องวนแล้วนั่งมิ่นเนาะแบบนี้เนาะ
อีมิน
บ่คอยบ่หวานขนาดมัน
เรียนามิน
น้ำมินให้น่ากินหวานอาจจะไอซิมมึงเลย
เราเห็ดหวาน
อืม
หวานเกลื่อมเลยแหละนางมินนะ
แกงน้องแม่ใส่น้ำตาลเนาะ
ใส่ยูใส่หน่อยนึง เจ๊ขาวกับหวาน เจ๊ขาวก็กินหวาน
คอยหวานแต่คอยบ่หวานขนาดนั้น
แต่ก็เฮ็ดไว้ได้เฮ็ดเป็นเลยพี่น้อง เพิ่นลอกหนังออกอย่างดีทั้งหมด
นางมนต์น่ะเราบ่ใส่เลยเลยน้ำตาลเม็ดหนึ่งเราก็บ่ใส่
อืม
ใส่ยูผัดผัด ทำมาหึงก็ใส่
คอยบ่ใส่บ่ได้คอยบ่มีน้ำตาลบ่บ่แล้ว
แซ่บหมดแล้วพี่น้อง น้องเฮ็ดสู้กินแซ่บหมดนั่นแหละ
เอออีอันนี้มันคือตุ้ยแท้มันสิออกลูกอีกแล้วนี่เนาะ หนาวเด้อพี่น้องเด้อ
ไปขาด
อืม
เอฟซีท้ามาหนาวมาหนาวพี่น้องอากาศเย็นเย็น
น้ำตาลบ่ได้
เดี๋ยวตอนงามมันนะ
แม่น้อยไปใส่คือบ่มากิน
ไปเฮือน
เราย่างไปใส่บุ
จะไหนเรามา
เอาเราอยู่คนเดียวเลยทีบัดนี้
ดูกับอีนางทอง
อยู่กับยายทองอยู่คนเดียวในไร
โอ
ยายทอง
้
ดูกับอีนางทองยายทอง
เออ
<laughs> ยังไม่ได้เท่าปานนั่น
เอา เอามันคือว่ามาเล่นมัน
ว่าแม่นแม่พญายเพชรยายทอง
อ๋อ
<laughs>
มันคือว่ามาเล่นน้ำแม่หน่อย เป็นสาวเลยเรานั่งท้องเนาะ
อืม
สาวเต็มแล้ว
เป็นสาวแล้วสะอาดสะอ้านแล้ว เวียกเพื่อนเวียกซ่านแล้ว
อืม
ลูกสาวคนที่สอง สาวทอง
ถ้าเกิดแต่งงานขึ้นมาเนี่ยผู้ใดกินได้ค่าดอง
เอาก็ไม่น้อยแน่กับพ่อมาแน่แล้วฟันกันอะไรเห็นอะไร
อืมคนละเครื่อง
อืม ผู้เลี้ยงดูแน่แล้วก็ผู้ให้กำเนิดอะไรก็ให้อะไรเห็นอะไร
โอเค โอเคพี่น้อง เอาคลิปนี้เนาะ ครับ
ดีจ้า กินข้าวมาแล้วก่อน